เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา นายอาคม เติมพิทยาไพสิฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้เกียรติมอบรางวัล SME ดีเด่น ในงาน SME Outstanding of 15 SME National Award กลุ่มธุรกิจยาและอาหารเสริมแก่นายพีรภพ หาญไกรพงศ์ ประธานกรรมการบริษัท kenyaku ประเทศไทย จำกัด โรงงานรับผลิตยาแผนปัจจุบันและผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จากการประกวดรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติครั้งที่ 15 จัดโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว ร่วมกับสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ เป็นรางวัลอันทรงเกียรติได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง แสดงความเป็นเลิศของการบริหารจัดการองค์กรระดับสากล ณ ห้องคริสตัลแกรนด์บอลรูม CDC Crystal Design Center กรุงเทพ
ผมพิรภพ หาญไกรพงศ์นะครับประธานกรรมการบริษัท kenyaku ประเทศไทยครับผม
ครับผมภูรพัฒน์ หาญไกรพงศ์ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท kenyaku ประเทศไทยจำกัดครับ
วันนี้เรามารับรางวัล SME Award นะครับครั้งที่ 15แต่วันนี้ได้รับรางวัลเป็นรางวัล SME ดีเด่นนะครับในสาขาของกลุ่มยาและอาหารเสริมครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเข้าร่วมงานSME Award ครั้งที่ 15 ในวันนี้นะครับก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับภาคภูมิใจกับบริษัทจริงๆครับที่ได้ก้าวมาสู่การรับรางวัลในครั้งนี้ครับถ้าจะให้พูดถึงคำถามนี้นะครับมาตรฐานและก็ความ ยั่งยืนของมาตรฐานของเราเนี่ยมันเป็นตัวบอกถึง การพัฒนาการมีมาตรฐานการทำทุกอย่างให้ตรงตามเป้าหมายเนี่ยมันจะนำไปสู่การประสบความสำเร็จในการกลุ่มอาหารและยาในกลุ่มนี้นะครับบริษัทของเรานะครับก็เป็นบริษัทรับผลิตยาแผนปัจจุบันแล้วก็อาหารเสริมนะครับก็ เป็น บริษัทที่ก่อตั้งมา 40 ปีนะครับมาก็มุ่งเน้นในส่วนของ ผลิตอาหารเสริมที่มีนวัตกรรมต่างๆมากมายครับถ้าพูดถึงจุดเด่นของบริษัทนะครับเราก็จะมุ่งเน้นถึง ศักยภาพของลูกค้าเป็นหลักนะครับว่าลูกค้าต้องการที่จะมุ่งเป้าไปสู่ เป้าหมายไหนนะครับแล้วก็มุ่งเน้นที่จะพัฒนานวัตกรรมต่างๆเพื่อสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าเป็นหลักครับถ้าเทรนในช่วงนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับ ผู้ลูกค้าที่เข้ามามอง หาผลิตภัณฑ์ที่จะไปขายนะครับหรืออยากมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยจะมุ่งเน้นไปถึง คุณภาพของสินค้าเป็นหลักนะครับฉะนั้นเราเองก็จะผลักดันและนำนวัตกรรมใหม่ๆที่เหมาะสมกับกลุ่ม ของลูกค้าความต้องการของลูกค้าเป็นหลักเพื่อตอบสนองโจทย์ของลูกค้านะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ก็จะเป็นเทรนด์ของ นวัตกรรมจากญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่เรียกได้ว่ารางวัลนี้นะครับในกลุ่มรางวัลนี้นะครับก็แสดงถึงมาตรฐานของเรานะครับในการบริหารงานมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นการการันตีและก็ยืนยันได้ว่าคุณภาพมาตรฐานของโรงงานเนี่ย มีการ พัฒนาอยู่เสมอนะครับจนเป็นที่ยอมรับระดับประเทศนะครับก็ ทุกบริษัทนะครับมีโอกาสอยู่เสมอนะครับก็มุ่งมั่นพัฒนาในสิ่งที่เราจะก้าวเดินนะครับฉะนั้นอย่าย่อท้อใน เป้าหมายที่เราจะไป มุ่งมั่นต่อไปนะครับ คำนึงถึงมาตรฐานคำนึงถึงลูกค้าคำนึงถึงผลกระทบต่างๆที่จะเข้ามานะครับแล้วก็ ริมรองความสำเร็จของ target หรือเป้าหมายที่เราจะมุ่งไปครับ ช่องทางทาง LINE Facebook ก็มีหมดเลยนะครับสามารถ กดค้นหาได้เลยก็คือบริษัท Kenyaku ประเทศไทยนะครับ kenyaku.co.th ครับสามารถเข้าไปปรึกษาหาคำแนะนำหรือว่าอยากจะมาสอบถามเกี่ยวกับการผลิตอาหารเสริมหรือผลิตยาก็เราสามารถจะตอบโจทย์ท่านได้เสมอเลยครับตลอดเวลานะครับ